สำหรับใครที่สนใจจะติดตั้งระบบรดน้ำอัตโนมัติ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวควบคุมระบบรดน้ำอัตโนมัติ รุ่น Click Mist ให้ฟังกันนะครับ สำหรับตัวควบคุมนี้เป็นตัวควบคุมชนิดมีโซเลนอยด์วาล์วในตัว เป็นตัวควบคุมการรดน้ำที่ตั้งเวลาได้ง่าย เหมาะสำหรับการใช้งานในระบบพ่นหมอกโดยเฉพาะ ใช้ต่อกับก๊อกน้ำที่มีขนาดเกลียว 3/4 นิ้ว แรงดันใช้งานของตัวตั้งเวลารุ่นนี้อยู่ที่ 1-4 บาร์ หากแรงดันต่ำกว่า 1 บาร์ วาล์วจะไม่เปิดทำการรดน้ำ อัตราการจ่ายน้ำอยู่ที่ 5-25 ลิตรต่อนาที หรือ 300-1,500 ลิตรต่อชั่วโมง ตัวควบคุมรุ่นนี้จะต้องติดตั้งในที่ร่มที่มีอากาศถ่ายเทและใส่ถ่านอัลคาไลน์ 3A เท่านั้น วิธีการติดตั้งตัวควบคุม ให้ทำการติดตั้งตัวควบคุมเข้ากับก๊อกสนามขนาดครึ่งนิ้ว โดยทำการหมุนเดือยที่ก๊อกสนามออก จากนั้นหมุนเกลียวในของตัวควบคุมที่มีขนาดเกลียว 3/4 เข้ากับก๊อกสนาม ส่วนด้านล่างจะสามารถต่อใช้งานได้หลายรูปแบบวิธี ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อสวมเร็วที่ใช้กับสายยาง หรือข้อต่อ RS ที่ใช้ต่อกับข้อต่อหางปลาไหล เพื่อใช้ต่อกับท่อ PE ขนาด 16 มิลและ 20 มิล หรือจะต่อกับข้อต่อ Compression ขนาด 20 มิลก็ได้เช่นกันครับ วิธีการตั้งเวลารดน้ำนะครับ ขั้นตอนแรกคือการใส่ถ่าน ให้หมุนตัวตั้งเวลาด้านหน้าออกมา แล้วเปิดฝาครอบรังถ่านที่ด้านหลัง จากนั้นใส่ถ่านอัลคาไลน์ขนาด 3A จำนวน 2 ก้อนลงไป พอไฟที่ตัวตั้งเวลาปรากฏขึ้นมา ให้ทำการปิดฝาครอบรังถ่าน แล้วใส่ตัวตั้งเวลากลับไปดังเดิมให้เรียบร้อยครับ จากนั้นเรามาทำการตั้งเวลารดน้ำกันนะครับ ตัวควบคุมนี้สามารถตั้งความถี่ในการรดน้ำแต่ละรอบในระดับนาทีได้ ตั้งแต่ทุกๆ 1 นาที ทุกๆ 2 นาที และทุกๆ 5 นาทีครับ ให้กดที่ปุ่มคลิกเพื่อตั้งระยะเวลาในการรดน้ำในระดับวินาที จะเริ่มต้นที่ออฟ กดปุ่มคลิกไปเรื่อยๆ ตามระยะเวลาการรดน้ำที่เราต้องการ ตั้งแต่ 5 วินาที 10 วินาที 20 วินาที และ 30 วินาทีเมื่อตั้งเวลาเสร็จแล้วไฟจะกระพริบ 3 ครั้ง และวาล์วจะเปิดทำการรดน้ำทันทีครับ ตัวอย่างนะครับ ถ้าต้องการรดน้ำทุกๆ 1 นาทีเป็นระยะเวลา 30 วินาที ให้กดที่ปุ่มคลิกไปที่เลข 30 ตรงช่องความถี่ในการรดน้ำที่ 1 นาทีรอสัญญาณไฟกระพริบ ตัวตั้งเวลาจะเปิดทำการรดน้ำทันที เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเราต้องการหยุดการรดน้ำให้กดปุ่มคลิกค้างไว้จนสัญญาณไฟสีแดงขึ้นที่ออฟ แล้วถ้าเราต้องการให้กลับมายังโปรแกรมเดิม ให้กดปุ่มคลิก 1 ครั้ง ตัวตั้งเวลาก็จะกลับมารดน้ำตามโปรแกรมเดิมที่เราตั้งค่าไว้ แต่ถ้าต้องการปิดโปรแกรมการทำงานของตัวตั้งเวลา ให้กดปุ่มคลิกไปยังตำแหน่งออฟจนไฟกระพริบ เท่านี้ก็ปิดโปรแกรมการทำงานเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าต้องการจะรดน้ำณตอนนั้นเลย ให้กดปุ่มคลิกค้างไว้จนสัญญาณไฟสีเขียวกระพริบตรงตำแหน่ง on ระบบจะทำการรดน้ำทันที หากต้องการปิดการรดน้ำให้กดปุ่มคลิก1ครั้งไปยังตำแหน่ง off เท่านี้ก็ปิดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วครับ ตัวควบคุมรุ่นนี้จะทำการรดน้ำตลอด 24 ชั่วโมง ไม่สามารถรดน้ำเป็นช่วงเวลาได้ หากไม่ต้องการรดน้ำในช่วงเวลาใด ให้ทำการปิดตัวควบคุมณตอนนั้นครับ ตัวควบคุมรดน้ำอัตโนมัติยังมีอีกหลากหลายรุ่นที่เราอยากจะแนะนำสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อ สามารถสแกน QR Code สอบถามไปได้ที่ Line @superproduct ในวิดีโอต่อไปเราจะมาแนะนำวิดีโออะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ ฝากกด Subscribe และติดตามได้ที่ Facebook Super Products กันด้วยนะครับ